I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาชมชายชล เจ้าชายผู้สง่างาม ผู้ทนแดดทนฝนทนทุกสภาพนะคะ เลี้ยงได้สวยแม้กระทั่งจะอยู่ในตู้หรือนอกตู้อบ ป้าสุยังเคยสงสัยว่า เอ๊ะ เมื่อสมัยก่อนนี้ เลี้ยงบอนสีในตู้อบเนี่ย บอนสีจะอยู่ได้ยังไงในเมื่ออากาศก็ไม่ถ่ายเท มีความร้อน มีความอบ แล้วก็อากาศเข้าไม่ได้ ร้อนมากๆเลย ซึ่งป้าสุก็สงสัยว่า เอ๊ะ แล้วบอนสีเขาโตยังไงนะคะ เคยสงสัยมากๆ แต่ตอนนี้รู้สึก โอ้ เขารักษาอุณหภูมิ เขารักษาสภาพแวดล้อม เขาต้องการให้ไอน้ำ แล้วก็มี เอ่อ อุณหภูมิภายในของตู้เนี่ย สม่ำเสมอนะคะ ถ้าเราเลี้ยงบอนสีนอกตู้เนี่ย อุณหภูมิก็ไม่สม่ำเสมอ บางทีก็แล้วแต่แดด แล้วแต่ฝน แล้วแต่ลมใช่ไหมคะ แล้วก็ขอบใบเนี่ย เขาก็จะสูญเสีย เอ่อ ไอน้ำออกไปทางอากาศ เขาจะคายน้ำเยอะ ทำให้ขอบใบแห้ง ทำให้โรคโจมตีได้ ทำให้ใบไม่สวย ทำให้มีเชื้อราอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งจะไม่งดงาม แต่เวลาที่ป้าสุจับใบเนี่ยมีความชื้นมากๆ ซึ่งบอนสีในฤดูหนาวเนี่ย เขาก็ต้องการไอน้ำ ต้องการ เอ่อ ให้อากาศชุ่มชื้น อุณหภูมิในตู้จึงเหมาะกับเขา การเลี้ยงระบบปิด ปิดทุกอย่างเลยค่ะ อากาศก็ไม่เข้า ก็จะทำให้เขาเจริญเติบโต ป้าสุเคยสงสัย เอาแล้วจะส่อง ส่องเคาะ สังเคราะห์แสงยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เคยคิดเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่ตายนะคะ เขาอยู่ในตู้เนี่ย เขาก็สวยในฤดู เอ่อ หนาวเงี้ยค่ะ เขาก็เลยจำเป็น เพราะใบเขาเนี่ย จะเปียกน้ำ จะชุ่มชื้นตลอดเวลา ขอบใบเนี่ย ป้าสุจับเนี่ย จะรู้สึกถึงความชื้นเนี่ยค่ะ ชื้นชื้นอยู่ตลอด ทำให้เขาสวยงามนะคะ ถ้าเรามาเลี้ยงนอกตู้เนี่ย ขอบใบก็จะมีปัญหาละช่วงเนี้ยค่ะ บ้านป้าสุก็ขอบใบมีปัญหาเยอะๆ ต้นนี้เลี้ยงในตู้ค่ะ ต้นที่เลี้ยงนอกตู้ก็แข็งแรงก้านสั้นๆ ใบก็จะกัดสีสวยอยู่เหมือนกัน แต่โรคภัยก็จะเยอะ ก็จะทำให้เขาหัวโตด้วยนะคะ ป้าสุก็ปล่อยเขาละค่ะ เพราะว่าจะได้เอาหัวเขามาผ่าขยายพันธุ์ได้อีก ใช่ไหมคะ บอนสีของป้าสุเนี่ย ชายชลเนี่ย เป็นบอนที่ป้าสุรักมากๆเลย ตั้งแต่สมัยที่ป้าสุเลี้ยงใหม่ๆ ป้าสุก็มีอยู่ต้นหนึ่ง ซึ่งต้นเนี้ยถ้าจริงๆแล้วอ่ะ มาเมื่อก่อนเนี่ยสักปีที่แล้วเนี่ยค่ะ จะแพงมากต้นนี้ระดับหมื่นนะคะ น่าจะเกือบจะสองหมื่นได้ต้นนี้ค่ะ แต่ตอนนี้ราคาลดลงแล้วนะคะ บอนสีชายชลมีมานานมากแล้ว นะคะ เขาเป็นบอนที่ประกวดชนะเลิศก็น่าจะชนะนะครับ มีความแข็งแรงของใบมีสีที่สวยขนาดนี้ ปลูกเลี้ยงตามไร่ตามสวนตามนาก็ได้ แต่กอง่ายขยายพันธุ์ง่ายออกดอกง่ายด้วยนะคะ ป้าสุเคยผสมเกสรของเขาแล้วก็ง่ายดี สวยงามด้วยนะคะ หามาปลูกกันไว้ทุกสวน เพราะเมื่อก่อนนี่แพงจนจับต้องไม่ได้ ตอนนี้ต้นหนึ่งร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จับต้องได้แล้ว ก็เอามาปลูกไว้ขยายพันธุ์ให้เต็มเต็มบ้านเต็มสวนเราไป ซึ่งบอนสีชายชลเนี่ย ต่อไปก็อาจจะแพงขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็ได้ด้วยความสวยงามของเขา ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมค่ะ